วันนี้จะพามาปลูกกระชายกันค่ะ
มันแห้ง มันแห้ง
โดยคุณยายมาลี ปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ฮะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ไปแปดสิบสาม
แปดสิบสาม แข็งแรงมากๆเลย คุณยายบอกว่าให้เอาดินนะใส่ถุงแบบนี้จะดี เพราะว่าหัวมันจะยาวจะใหญ่เนาะ
แต่ถุงมันเล็กหน่อยนึง
อืม แล้วเวลาเราจะเอามาใช้ใช่ไหม เราก็คว่ำถุงเลย มันก็จะง่ายมาก
ถุงมันเล็กหน่อยนึง
ๆอ๋อ ถุงมันเล็กไปเนาะ เราก็มีเท่าที่เรามีเราก็
อืม
ทำไป
มันแห้งไงไม่เช้ายายเอาน้ำมันแช่
ค่ะ อ๋อ ยายเอาน้ำใส่นี่ เราได้หัวกระชายมาเนาะ ดินเราก็จะมี
แกบ
แกลบ มีดิน ดินนะคะ ดินบ้านคุณยายนี่แบบว่ามีไส้เดือนมีอะไรเยอะแยะมากเลยนะคะ ดินในสวนดินที่ปลอดสารเคมี
ดินอะไรดิน
แล้วก็มีดินอะไรนะ ดินดำๆอีกอันหนึ่ง เราก็จะผสมกัน
อืม ดินฝุ่นแกบ ถ้าเผาแกบ
ค่ะ แกบเผา
อืมแกบเขา
จะทำให้งอกดี อ่า เดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธี ขอดูหัวกระชายหน่อยครับคุณยาย แบบไหน อ่า ดูแบบนี้
หัวมัน
วิธีก็คือ วางไปได้เลยเหรอยาย
ฮะ
วางลงไป
เนี่ยวางเราก็แกะถุง
อืม ยายบอกอย่าไปกดลึกด้วยนะ
<laughs>
เอาให้มันสูงสูงพอกดลึกแล้วมันเป็นยังไงยาย
หัวมันจะไม่ใหญ่ถุงมันเล็ก
อ๋อ อ่า กดลึกหัวจะไม่ใหญ่
ถุงมันเล็กแต่ถุงใหญ่กว่านี้ก็เขาเอาถุงใหญ่ขนาดนี้
อ๋อ
ก็ทำขาย
โอเค
แต่เปลืองดิน
<laughs>
<laughs> ใช้ดินเยอะ
ครับผม โอเค
ไม่พอหรอกเอาแค่มี
นี่วิธี
นะกับฝังดินเลย
อ่า
ที่เหลือแตกหน่อมันแห้งไปหน่อย
อ๋อถ้าอันไหนมันหน่อขึ้นเราก็หน่อแทง เอาหน่อแทงขึ้นไว้ใช่ไหมยาย
อืม หืม
วางยังไงอะ วาง
วางเอาหัวมันขึ้น
เอาหัวมันยังไง ตรงไหน นี่นี่ ตรงนี้มีหน่อออกมา
ไหนละหัวนี่มั้งหัว
ตรงนี้หน่อมันออกนี่ หน่ออยู่นี่ เริ่มแทงละ
ไหน
ระวังไง
วางงี้แล้ว
อ๋อ ให้หน่อมันแทงขึ้นบน
อืม
บนใช่ไหม
ถูกน้ำถูกฝนเรารดน้ำมันก็จะแตกขึ้น
อ๋อ
ดินมาหน่อย
อืม เดี๋ยวหนูหยิบให้
อืม
ปึ๊บ เออ เบาดี แล้วก็เอาดินคุม
ดินปนแกบไง
ดินปนแกบคุมลงไปแบบนี้
ได้เท่าไหร่ก็เอา
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> มัน
เดี๋ยวเรา
มันเหลือก็ฝังดิน
ค่อยมาตามดูกันอีกทีนะคะว่า
<laughs> ตอนมันขึ้นเหรอ
เราจะปลูกเป็นยังไง เดี๋ยวจะพามาดูแปลง คุณยายนี้ปลูกอะไรไว้คะ
ตอนมันขึ้นเหรอ <laughs>
อันนี้แปลงอะไรคุณยาย ขมิ้นป่ะ
ฮะ
อันนี้
เออนั่นต้นมันขึ้นน่ะนั่น
อันนี้ขมิ้นหรือกระชาย
ไม่ใช่
โอ้ กระชาย
นี่เขานิ่มอยู่ตรงนี้
นี่คุณยายปลูกกระชายไว้หนึ่งแปลง แต่ดินคุณยายจะแน่นมากนะ เรา มันจะหัวเล็ก เราก็เลยทำใส่
นั่นแหละถ้ามันขึ้นก็แบบนั้นแหละ
อ๋อ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เห็นไหมคะ คุณยายก็จะปลูกไว้นะคะ อันนี้คือสวนข้างบ้านเรา เราก็จะปลูกผักที่เราอยากกินลงไปนะ นี่มีต้นแค มีผักหวานนะคะ
แข็ง
มีผักเสี้ยนเคยเห็นไหม นี่ผักเสี้ยน
เสี้ยนผักโขม
ผักโขม นี่ผักโขมอร่อยมากเดี๋ยวเราต้อง
โหม โหมใหญ่
เอาปุ๋ยมาบำรุงก่อนนะ
โหมใหญ่
แค่นี้เราก็เก็บกินได้นะคะ ทุกวันเลยค่ะ วันนี้ก็ไปแต่เพียงเท่านี้จ้า
นี่